ผมจะแนะนำสองเพลงนะครับสำหรับเพลงของพี่เสก Loso ที่แบบเล่น picking กีตาร์แบบไพเราะไพเราะแล้วก็เล่นง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับเพลงเมื่อกี้เลย สิบสี่ อีกครั้งนะครับท่อน intro เนี่ยจะอยู่ที่คีย์ C major ผมจับ C คอร์ดเดียวเองนะครับแล้วก็ใช้การเปลี่ยนเบส แค่นี้เองครับแล้วก็เมโลดี้เหมือนเดิม อันนี้คือเพลงแรกนะ สิบสี่ ครั้งนะครับเพลงต่อมาครับใช้สองคอร์ดเท่านั้นครับอมพระมาพูดครับ D minor แล้วก็คอร์ด C major ใช้สองคอร์ดครับ ก็แนะนำสองเพลงนี้นะครับสำหรับมือใหม่แบบอยากจะซ้อมเล่น picking กีตาร์เท่ๆเป็นเพลงเท่ๆนะครับ แล้วก็สิบสี่อีกครั้ง แล้วก็กีตาร์ที่ใช้วันนี้ครับเหมาะกับสไตล์ picking มากเลยครับทรง โอ เอ็ม แบบนี้นะครับ Mantic ครับผม Mantic รุ่น จี ที สิบ เอ็ม Pro ครับทรง โอ เอ็ม นะครับไม้หน้าแท้เลยนะประมาณนี้ครับ